คอนโดแหลมฉบังทาวเวอร์ ขนาดห้อง หกสิบเอ็ด ตารางเมตร ชั้น สิบแปด ห้องฝั่งทะเลห้องใหญ่สุดในละแวกนี้ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และพื้นที่ห้องนั่งเล่นพร้อมระเบียงที่กว้าง ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกที่มีให้ หนึ่ง เตียงนอน king size สอง โต๊ะทานอาหาร สาม ตู้ไซด์บอร์ดขนาด สอง เมตร สี่ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ห้า เครื่องปรับอากาศ สอง เครื่อง เจ็ด โซฟาเบดขนาด สาม ที่นั่ง แปด ดิจิตอลทีวี สี่สิบ นิ้ว เก้า ชุดเครื่องครัว built-in สิบ ซิงค์ล้างจาน สิบเอ็ด ตู้และชั้นเก็บจาน สิบสอง ตู้เย็น สิบสาม พัดลมดูดอากาศในห้องน้ำ สิบสี่ เครื่องซักผ้าฝาหน้า สิบห้า ฮูดดูดควันและกลิ่นพร้อมเตาไฟฟ้า สิบหก เครื่องทำน้ำอุ่น ของตกแต่งตามในรูปภาพ ไม่เอาออกเพราะขี้เกียจขนออก สิ่งอำนวยความสะดวก ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้องวงจรปิด ลิฟต์โดยสาร สี่ ตัว มีที่จอดรถเพียงพอ เดินทางสะดวกแม้ไม่มีรถส่วนตัว มีเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าคอนโด ค่าส่วนกลาง สิบห้า บาทต่อตารางเมตร ค่าน้ำ สามสิบห้า บาทต่อหน่วย ค่าไฟตามบิลการไฟฟ้า ขาย หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทรวมโอน เจ้าของขายเองต่อรองได้